การเดินนั้น
จะเล่นอะไร จะเล่นอะไร
ไม่
เล่นอะไรอีก
เล่นอะไรวะ
เดินนี้
เล่นอะไรอย่างนี้ไม่รู้ขี้หมูขี้หมาอะไรไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้ยาปลาอากงมึง เดี๋ยวขี้ฝุ่นเยอะอุ้ยอย่าเข้าไปเดี๋ยวมันคันๆลูก นี่มีถุงเยอะแยะนี่หลอดไฟอะไรของใครอ่ะ นี่เอาถุงไว้ใส่รองเท้า นี่ของของเรานี่ว่าเราจะไปทำที่ปากน้ำนู่น
ไปซื้อปากน้ำไปซื้อที่ปากน้ำนู่น
เดี๋ยวน็อตตำมือแม่เก็บนะน็อตตำมือ
ปากน้ำนู่น ถ่ายรูปเลย
เดี๋ยวน็อตตำมือไม่เอา
หน้าสับ
คืนน้ามาไป
หน้าสับใส่ถุงเร็วดูซิเขาเล่นอินเทอร์เน็ตอะครูทำเป็นไหมเนี่ยเห็นไหม
อันนั้นครูทำเป็น
เลอโอ้โหเก่งจังอุ้ยมีการ์ตูนด้วยเนาะ น้องภูก็ทำเป็นโอ้โหโกยเห็นไหมไก่ออกไข่โอ้โหไก่เยอะแยะเลยเห็นไหมอุ้ยไก่กินข้าวเห็นไหมไก่เจียปึ่งอะภูทำเป็นไหม
ไม่ทำเป็น
นี่ไก่กินข้าวกินน้ำเห็นไหม ไก่ขาว ไก่พันเนื้อนู่นเอาไปขายแล้วไปส่งโรงฆ่าสัตว์แล้ว CP ครับ ไก่สด CP ครับ โอ้ยใจโบยโอ้โหน่ากินอร่อยมากเขาบอก แค่เปิดทีวีไม่มีเสียงทุกทีไอ้กูใหญ่ จัดการหน่อยสิ
ไม่จากการ
อ๋อไม่จัดการแล้วเหรอทำไมไม่จัดการ
เดินไปซื้อที่ปากน้ำอันนี้
อ๋อเอาไปที่ปากน้ำเก่งมากเก่งมาก
กูต้องตีอาม่าดีกว่าเอาโพ
อ้าววันนี้ทำไมตีด้วยทำไมช่วยตีด้วยล่ะ
อาม่าตีกูตั้งหน่อยอาม่าตีกูตั้งหน่อยอาม่าตีกูตั้งหน่อย โอ้ย
ช่วยตีเลย โอ๊ยโอ๊ยวันนี้ช่วยตีเจ็บมือไหมโอ๊ยช่วยตีเหรอวันนี้ไม่รักกูเหรอโอ๊ย วันนี้ช่วยตีเลยเหรอวันนี้ไม่ช่วยเหรอ อ้าววันนี้ทำไมช่วยตีอ่ะ หาทุกทีเห็นช่วยใหญ่ โอ้ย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  อ้าววันนี้ตีทำไมเนี่ย วันนี้ตีทำไมเนี่ย อุ้ย เอาวันนี้ไม่ช่วยตีเลยเหรอเจ็บมือไหม อุ้ยตีกูทำไมเนี่ย อุ้ยวันนี้ช่วยตีเลยเหรอ อ้าวเดี๋ยวกูตีเดี๋ยวกูตียายอาภูก็ตียายใช่ไหม ใช่ไหม หลอกนี่ว่าบอกหลอกนี่ว่าเนาะ หลอกนี่เอาน้ำแดงไม่กินแล้วใช่ไหม
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยนะว่าเพลงไอเนี่ยอยากฟังเพลงไอ้อะไรนะโอ้
โอ้ยเดี๋
ร้องเพลงอันนี้ให้ฟังหน่อยไอ้ซุปเปอร์ฮีโร่
อยากจะอยู่
เดี๋ยวน้ำหก
ใกล้
อุ่นลงหมดละ
ได้อยากได้
โอ้เก่งจังร้องดังๆหน่อยสิไม่ได้ยินเลย
บ้านบ้านบ้าน
บ้าน นี่บ้านนี่บ้าน
บ้านใครวะ
นะบ้านอันนี้บ้าน daddy อันนี้บ้านแม่ตูน
เหรอ
อันนี้บ้านกง
บ้านใครบ้านกง อันนี้บ้านใคร
บ้านเขา บ้านเขา
บ้านใครบ้านน้องภูเหรอ บ้านน้องภูใช่ไหม ตัวโตตั้งเยอะแล้วนะไปไหนมา ไม่เห็นชวนยายไปกินเลยเอาภูไปเที่ยวไหนมาครับ ไปไหนมาครับ อากงอาบน้ำยัง
อากงไปอาบน้ำแล้ว
เออกงอาบน้ำแล้วอาภูอยู่
อากงไปสระผม
ฝาสระผมด้วยเหรอ
อากงไม่อยู่
อากงอยู่บ้านนู่นแล้วไปอาบน้ำละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ไปเที่ยวอีกละนี่เดี๋ยวโต๊ะพวกละคือ พรุ่งนี้ไปว่ายน้ำอีกละ เดี๋ยวพวกละคือ เดี๋ยวพวกละคือ ไอ้ โอ้โหเก่งเว้ยใช้มือเลยใช้มือเลยเว้ย ใช้มือเลยเว้ย
บ้านอยู่ตรงนี้
บ้านอยู่ตรงนี้
เตะตูดมันนี่ก่อนเว้ยเตะตูดเตะตูดนะ
เตะตุ่ม
เตะตูเตะตู
บีบคอมันดีกว่าบีบคอเลยบีบคอมันเลย
ใหญ่
โอ้สู้สู้
ได้ ได้
บีบคอเลยบีบคอเลย
โอ้สู้สู้สู้
ได้ดิ
เอาสู้สู้
ทุบหัวเลยทุบหัวเลย
มันรู้ว่าเล่นกับมันเนี่ยสู้สู้